โรงเรียนปลอดภัยห่วงใยชุมชน ฉันเป็นครูโรงเรียนอนุบาลป่าบอน โรงเรียนของฉันอยู่ห่างจากแหล่งชุมชน นักเรียนส่วนใหญ่อยู่ไกลจากโรงเรียน มีเพียงเล็กน้อยที่อยู่ใกล้ชุมชน ทำให้การเรียนของนักเรียนต้องอาศัยรถนานาชนิดมาโรงเรียน บ้างก็มากับรถรับส่งนักเรียน บ้างก็เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองมาส่ง หรือบางส่วนก็มาโดยนำรถจักรยานยนต์ หรือรถจักรยาน เมื่อเป็นอย่างนั้นย่อมเกิดปัญหาการจราจรอย่างแน่นอน บ่อยครั้งก็เกิดรถยนต์ชนกัน นักเรียนขี่รถจักรยานล้ม รถชนนักเรียน
ฮัลโหลค่ะ เสียงกลับมาแล้วนะคะ
นับเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เกิดปัญหาอย่างนี้กับโรงเรียนของเรา
ค่ะก็ให้อาจารย์เปิด Facebook ไว้รอนะคะ แล้วก็อยากให้เข้าไปที่ community ของเราที่พี่ต้นเข้าให้หน่อยนะคะ
บางครั้งเกิดการสูญเสียชีวิตของนักเรียนด้วย จากปัญหานี้
ตอนนี้ก็คือเพื่อเป็นการรอความเรียบร้อยนะคะ
ที่เล่ามาทั้งหมด
ให้อาจารย์ไปกดไลค์นะคะเพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะ
จึงทำให้เกิดโครงการโรงเรียนปลอดภัยห่วงใยชุมชน
ของโครงการถนนสีขาวนะคะถนนน้ำใจถนน
โดยนักเรียน ร่วมกันคิดหาวิธีทางแก้ปัญหา
ปลอดภัยถนนน้ำใจนะคะ
โดยสร้างแผนผังความคิด แล้วสรุปเป็นข้อตกลงร่วมกัน
ลอง search ชื่อดูนะคะถนนสีขาว White Road Community นะคะ
ว่า เราจะ ช่วยกันแก้ปัญหาเหล่านี้
เพื่อที่เราจะเป็นเครือข่ายนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสาร
โดยการทำเป็นหนังสือเล่มเล็ก
อาจจะมีข้อสงสัยมีข้อเสนอแนะ
เกี่ยวกับความปลอดภัย
อยากโพสต์รูปภาพเข้ามา
ในการใช้รถใช้ถนน
อยากแบบว่า
และนำผลงานนักเรียนเสนอต่อชุมชน
หรือว่าอาจารย์อยากติดต่อ ติดปัญหาอะไรทำอะไรไม่ได้
โดยเผยแพร่เป็น
ตรงนี้จะขึ้นตรงกับใครคะ
รูปเล่มหนังสือในห้องสมุดโรงเรียน
ทุกคนครับ ทุกคนที่ทีมงานครับ
และจะทำเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์สู่เว็บไซต์ของโรงเรียน
ทุกคนที่ทีมงานครับ ถนนสีขาว White Road Community ครับ
ตรงชื่อตรงนี้เลยนะคะอาจารย์
เดี๋ยวต้องตอนปลายเดี๋ยวมี certificate ค่ะอาจารย์
จึงทำให้ชุมชนของเราปลอดภัยจากการเกิดอุบัติภัยบนท้องถนน
มาคนเดียวนะคะ อาจารย์
โครงการปลอดภัยห่วงใยชุมชน สำเร็จลงด้วยดีขอบคุณค่ะ
นะคะ สังคม